ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ แอริเพียว Tower นะครับ แอริเพียว Tower เนี่ยเป็นเครื่อง ฟอกอากาศ New Normal วิถีใหม่ รูปทรงสวยงามมากนะครับ คือ ทรงโมเดิร์นเลย เนี่ย แล้วก็เป็นเครื่องที่มีขนาด หนึ่งกิโลสามขีดนะ เท่านั้นเองนะครับ ปรับปรับระดับได้นะฮะตั้งแต่ออฟไปเนี่ย นะปรับได้สี่ระดับ โหมดโหมดที่เรานอนหลับนะฮะโหมดที่เรานอนหลับเป็นรูปพระจันทร์กับรูปดาว ปรับระดับได้นะครับ ส่วน จอ แอล อี ดี เนี่ย จะช่วยเช็คสภาพอากาศ นะพอเราเปิดขึ้นปุ๊บเนี่ย เขาก็จะเช็คให้เลยว่าอากาศ ในขณะนั้นเนี่ยอยู่ระดับไหนนะครับ ระดับอากาศดีเนี่ยคือสีฟ้านะ ตั้งแต่สีน้ำเงินขึ้นไป มาสีฟ้า แล้วก็ very good เลยเนี่ยคือสีเขียว เมื่อจอ แอล อี ดี เป็นสีเขียวนี่ก็แปลว่าอากาศในบริเวณนั้นดีมาก คือเขาสามารถ ทำความสะอาดอากาศ นะครับให้สะอาดบริสุทธิ์ นะ เหมือนเราอยู่ในพื้นที่สีเขียวอะไรอย่างนั้นนะ สวยครับรูปทรงสวยมาก นะ นี่ นะครับ คุณสมบัติของ แอริเพียว Tower เนี่ย ก็ใช้เทคโนโลยี เอฟ โซ นะครับ เทคโนโลยี เอฟ โซ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาต่อยอดมาจาก ระบบ ฆ่าเชื้อโรคในยานอวกาศ นะพัฒนาให้มาใช้ใน บ้านในสำนักงานในห้องประชุมในห้องสี่เหลี่ยมได้นะครับ แล้วก็ความโดดเด่นอีก นอกเหนือจากเทคโนโลยี เอฟ โซ ที่มีคุณสมบัติในการกำจัดเชื้อโรค ในอากาศและก็บนพื้นผิวสัมผัส ในอากาศก็คือสิ่งที่ลอยอยู่ในอากาศนะไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคกลิ่นฝุ่นควันเอาอยู่ครับ แล้วยังสามารถกำจัดเชื้อโรคที่อยู่บนผิวสัมผัสได้ด้วยผิวสัมผัสคือตรงไหนบ้าง ก็เช่นผิวหนังของเรา เสื้อผ้า นะลูกบิดประตูประตูฝ้าผาผนัง ตู้เสื้อผ้าทั้งหมดที่เป็นผิวสัมผัสนะครับ ก็เอาอยู่นะสามารถกำจัดเชื้อโรคได้ ป้องกันเชื้อราไวรัสแบคทีเรียได้ดี เทคโนโลยี เอฟโซ นะครับ และมีระบบ ฆ่าเชื้อ พลังงานสูงนะคือพลาสมาตรอนไอออน ก็คือเป็นไอออนประจุลบนะครับ ไอออนประจุลบตัวนี้เนี่ยสามารถทำลายกลิ่นฝุ่นควันได้ด้วย แล้วก็เครื่องนี้สามารถปล่อยประจุลบ นะ ได้มาก ได้มากเลยทีเดียว นะ สามารถปล่อยประจุลบได้มากถึงสิบล้านลูกบาศก์นะสิบล้านลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ แอริเพียว Tower ก็คือว่าไม่มีไส้กรองนะครับ ไม่มีไส้กรองครับ ก็เทคโนโลยี บำบัดอากาศล้วนๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่ม ไม่เพิ่มขยะ ให้กับบ้านของคุณไม่เพิ่มขยะให้กับโลกของเรานะ เทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็มี ไส้กรองเฮปป้าประสิทธิภาพสูง คือคือแผ่นกรองตัวนี้เนี่ยเอาไว้ดักจับกลิ่น นะครับไว้ดักดักจับกลิ่น กลิ่นแล้วก็ฝุ่นฝุ่นที่มันจะเข้าไปอยู่ในเครื่องนะเท่านั้นแหละครับไม่ใช่ว่าเอาไว้กรองนะครับไม่ได้เอาไว้กรองอะไรหรอก ป้องกันไม่ให้ฝุ่นมันเข้าไป ไปเกาะจับ ในเทคโนโลยีที่อยู่ในเครื่องเท่านั้นเอง นะ เพราะว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยไม่มีไส้กรองอยู่แล้ว แล้วรัศมีของการป้องกันกลิ่นฝุ่นควันในรัศมีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตารางเมตรนะ เอาว่าหนึ่งร้อยตารางเมตรเนี่ยจุได้กี่คนนะครับนั่นแหละคือปริมาณของ การรองรับ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนั้นในบริเวณนั้นซึ่งจะได้สัมผัสกับอากาศอันบริสุทธิ์นะครับ นี่คือประสิทธิภาพของ แอริเพียว วันนี้จัดแสดงอยู่ที่พรอมานาด ชั้นสี่นะ ทุกวันนะครับทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ มาทุกวันเจอทุกวันที่ชั้นสี่ สอบถาม เจ้าหน้าที่เฝ้าบูธได้เลยนะครับ มีไลน์ก็แอดไลน์กันไปพูดคุยกันหรือ เอ่อมาที่พรอมานาดมาคุยกันเรื่องราคาเรื่องคุณภาพเรื่องประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นนะ เราจะแสดงอยู่ที่พรอมานาดนี้เป็นเวลาหกเดือนนะครับ พรอมานาดชั้นสี่แฟชั่นไอแลนด์ถนนรามอินทรานะครับ ก็มาเยี่ยมชมกันได้ ขอบคุณครับ